เลย แค่เห็นหมากฝรั่งฉันก็จะอ้วกแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าฉันเลียมันจริงๆ พอแล้วพอแล้ว อีนิด อ๋อ นี่มันจำเป็นจริงๆเหรอ น้ำลายของไม้ถูกเพิ่มเข้าไปในหมากฝรั่งอีกด้วยอะ ไม่ นี่มันเกินจะรับไหว
Uh, yeah.
อีนิดสู้ๆเร็วเข้า เร็วเข้า
You. No!
โอ้ยก็ได้ ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ปรากฏว่ามันอร่อยมากเลย อืม สิบเต็มสิบไปเลยอะ ถามจริงดิ ดูนะ และเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ลูกโป่งออกมาเจ๋งมากเลยใช่ไหม โอ้โห จริงด้วย งั้นฉันจะเป่าอีก และก็อีกลูก
Oh, ho, ho.
สุดยอดไปเลยสนุกอะ
Cool. Yes!
ฉันหยุดเป่าไม่ได้แล้ว ว้าว